สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ แฟนผอโจ Channel นะครับ วันนี้เราพาลุยทุ่งกันอีกแล้วนะครับ มาทุ่งนานะครับ มาดู
แทน
ต้นข้าวครับกำลังออกรวงแตก เมล็ดนะครับเนี่ยฮะ
แต่ยังไม่ลงเม็ด
แต่ยังไม่ลงเม็ดนะฮะเนี่ยครับโอ้ดูดูความสวยงามนะครับของนาข้าว กับไอ้ดำนะไอ้ดำเนี่ยครับนี่นี่นี่
เสือดำครับ
ไอ้ดำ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 ก็มาด้วยนะครับ วันนี้ขับรถ วิ่งนำหน้ารถเลยนะฮะครับ
รถมอเตอร์ไซค์วันนี้ดำมาแว้นครับ
รถมอเตอร์ไซค์ นะครับ เดี๋ยวมามาดูฮะลักษณะของรวง รวงข้าวนะครับ
เครื่องออกรวงยังไม่ลงเม็ด
เพิ่งออกนะครับ โอ้โหสวยถือว่าสวยงามเพราะเป็นความเป็นธรรมชาติมากนะครับ นะครับ วันนี้นี่มาโอ้โหนี่ <laughs> ชาวนามือใหม่ก็มาด้วย
อีกแล้วมด
นะครับ
มีมดด้วย
โอ้โหเนี่ยนี่คือสภาพท้องทุ่งนานาบ้านกรวดนะครับ
บ้านโคก
บ้านโคกกรวดตำบลตั้งใจ
ติดกับบ้านป่า
นะครับ นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่โอ้โห ตอนนี้น้ำ น้ำเต็มเต็มเลยฮะเต็มเต็มทุ่งเลยนะเห็นเห็นน้ำหน่อยฮะ
เต็ม ถ้าตอนรวงลงเม็ดแล้วอาจจะต้องระบายน้ำ
นี่นะครับ
ออก
คือ พอหลังจากที่ออกรวง ลงเม็ดเนี่ย เรามีความจำเป็นที่ต้องระบายน้ำออกครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้มันเยอะเกิน เดี๋ยวข้าวมันล้มใช่ไหมครับ
แล้วเม็ดข้าวมันจะได้ลงเม็ดมันจะได้หอมมันต้องมีความแห้ง
อ๋อจะได้หอมนะครับ กลิ่นของข้าวหอมมะลิใช่ไหมครับอันนี้พันธุ์อะไรนะ
พันธุ์ข้าวหอมมะลิก็หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้านะครับหนึ่งศูนย์ห้า นี่เนี่ยเดี๋ยวมาดูฝั่งฝั่งทางนี้นิดนึงนะครับทางนี้น่าจะจะโอ้โหเป็นเป็นเมล็ดแล้ว เนี่ยนะครับความสวยงาม
เริ่ม
นะครับ แบบนี้นะครับมีเมืองไทยของเรานะฮะที่มันสวยงามอย่างนี้ครับ นะครับที่อื่นนี่นะครับ คงจะสู้แผ่นดิน สยามของเราไม่ได้นะครับ นะครับ มันเป็นความ ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับว่า เรามีความภาคภูมิใจที่ที่ที่ได้ ได้ได้เกิดมาแล้วก็ได้เห็นทุ่งท้องทุ่งนานะครับ นะครับเขียวขจีนะครับ มาเออเรามาชมครับแล้วเห็นดวงข้าวแล้วมาดูไอ้ดำนิดนึงนะครับ
เสือดำเสือดำจับ
มันทำอะไรฮะมันมามันมาลุยทุ่งเนี่ย นะครับมันฝ่าหมู่บ้านมาเลยนะครับมันไม่กลัวหมาตัวไหนเลยนะครับ เนี่ยฮะดูมันวิ่งมาประมาณ สี่กิโลได้นะครับ นะครับวันนี้ต้องกลับไปนี่คงหมดพลังงานเยอะเลย
หานกหาแมว
ดูดูฮะมันกำลังจะหาปลาฮะ เปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วดำ นะครับ เนี่ยครับแหมวันหลังเดี๋ยวต้องพาชวนให้ดำมาตกเบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดใส่เบ็ดนะฮะ โอ้โหเนี่ยเราเรามาดูมาดูมาดู มามาดูให้นะนี่คือ
เริ่มออกรวง
รวงข้าวเริ่มออกรวงเนี่ยนะครับนี่นี่
เออเนี่ยแต่ยังไม่ลงเม็ด
แต่ยังไม่ลงเม็ดครับ
อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็
นะครับ เนี่ยนะครับ
ถ้าเริ่มลงเม็ดรวงมันจะโค้งลง
เรา อ๋อ คือถ้าถ้าลงเม็ดมันจะรวมมันจะโค้ง จะสวยจะดูเป็น โอ้ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ เนี่ยครับ เอออ้าวครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ข้าวผ่านไปกี่เดือนนะตรงนี้
สี่เดือน
สี่เดือนนะครับ นะฮะ เดี๋ยวพอที่เราเกี่ยวข้าวเนี่ย เราก็จะพาท่านมาชมอีกนะครับว่า
เดี๋ยวมาดูเราะช่วงทุ่งรวงทอง
ทุ่งรวงทองครับเหมือนเพลงบทเพลงของใครครับ
อีกสัก
ทุ่งรวงทอง
ไม่ทราบค่ะเกิดไม่ทัน
อ่านะครับหมาย
ดำดำเสือดำขึ้นมาขึ้นมา
คือ เปิดเพลงนี้
อ๋อ
แล้วก็ชมนาข้าวไปด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็ดูไอ้ดำมันไปด้วยนะครับโอ้วันนี้มันทำความดีเยอะเลย
อันนั้นนะ อ๋อเสือดำ อืมเสือดำมัน เล่นนะ
โอ้ยดูสเนี่ยนะฮะโอเคครับ
ไปไป
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปครับ
แปลงอื่น
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย